โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนโหลด GTA V ในโทรศัพท์นะครับ สอนโหลดแบบละเอียดเลยนะครับ วิธีโหลดก็ง่ายมากนะครับ ก็ต้องมีแอปตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ต้องล็อกอินครับผม ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดค้นหาเกม GTA V เลยนะครับ โอเค พอกดเข้าค้นหาเกม GTA V เสร็จ เราก็กดรอคิวนะครับผม รอคิวให้มันถึงคิวเราแล้วเราค่อยเล่นได้นะ มันเล่นได้จริงนะครับ แบบไม่ต้องใช้คอมเลยนะ สามารถเล่นได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นแบบไม่ต้องมีคอมก็ได้นะ ไม่ต้องมีคอมก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่เลย ใครที่อยากลองเล่นดูก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะ มันไม่กินพื้นที่ความจำโทรศัพท์นะครับ มันขึ้นอยู่กับเน็ต ถ้าเน็ตเราแรงมันก็จะไม่แหลกนะครับ ถ้าเน็ตเราช้ามันก็จะแหลกนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ดูสามารถเล่นได้จริงนะครับ ไม่ได้โกหกนะ ไม่ได้หลอกลวง เล่นได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมรับประกันเลย ถ้าใครเล่นไม่ได้ก็มาด่าผมได้เลย วิธีเล่นแบบง่ายมากเว้ย แค่โหลดแอปตัวนี้มา ก็เล่นได้แล้ว เออ ง่ายมากนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ นี่เล่นได้จริงนะครับผม ไม่ได้โกหกเด้อ เป็นไง โคตรเฟี้ยว ลองไปเล่นกันดูนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ คือบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ กราฟิกเหมือนในคอมเป๊ะเลยนะ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับผม